การปฏิบัติในท่าตรง ยืนให้ส้นเท้าทั้งสองข้างชิดกัน และอยู่ในแนวเดียวกัน ปลายเท้าทั้งสองข้าง แยกออกไปทางข้าง ข้างละเท่าๆกัน ปลายเท้าอยู่ห่างกันประมาณหนึ่งคืบ เข่าทั้งสองข้างเหยียดตรง และบีบเข้าหากัน ลำตัวตั้งตรง อกผาย ไหล่ผึ่ง เก็บคาง สายตามองตรงไปข้างหน้า พลิกศอกไปด้านหน้าเล็กน้อย จนไหล่ทั้งสองข้างตึงและเสมอกัน นิ้วมือทั้งห้าเหยียดตรง เรียงชิดติดกัน ให้นิ้วกลาง แตะที่ตะเข็บกางเกงหรือกระโปรง เปิดฝ่ามือด้านนิ้วก้อย นิ้วนางและนิ้วก้อย ไม่สัมผัสกับกางเกงหรือกระโปรง น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าทั้งสองข้าง แล้วนิ่ง การสวมหมวกนั้น เมื่อครอบหมวกลงบนศีรษะแล้ว ทรงหมวกต้องตั้งตรง ขอบกระบังหมวกด้านหน้า อยู่ระดับสายตาเมื่อมองตรง เมื่อมองผ่านไป จะเห็นขอบกระบังหมวกเพียงรำไร หากมองไม่เห็นขอบกระบังหมวก แสดงว่าหน้าหมวกเชิดขึ้นด้านบนการถวายคำนับการปฏิบัติ เมื่ออยู่ในท่าตรง ให้ค้อมลำตัวลงต่ำพอประมาณ พร้อมก้มศีรษะลง ร่างกายส่วนอื่นๆ ยังอยู่ในลักษณะท่าตรง แล้วยกลำตัวและศีรษะตั้งขึ้นช้าๆ ไม่ผงกศีรษะขึ้นเร็วเกินไป กลับมาอยู่ในท่าตรงดังเดิม การถอนสายบัว การปฏิบัติเมื่ออยู่ในท่าตรง ใช้เท้าขวาเป็นหลักไว้ ชักเท้าซ้ายไปด้านหลังของเท้าขวาที่ยืนเป็นหลักอยู่ ย่อตัวให้ต่ำลงช้าๆ แต่ไม่ถึงพื้น ขณะที่ชักเท้าซ้าย ให้ยกมือทั้งสองข้าง วางประสานกันบนหน้าขาขวาเหนือเข่า โดยหงายมือซ้าย แล้วใช้มือขวาวางทับมือซ้าย จับกุมกันหลวมๆ ค้อมตัวและศีรษะลงเล็กน้อย ทอดสายตาลง เสร็จแล้ว ทรงตัวขึ้น พร้อมเงยหน้า ชักเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวา กลับมาอยู่ในท่าตรง
Понятно.
การวันทยาหัตถ์ การปฏิบัติ เมื่อได้ยินคำบอกว่า ตรงหน้าวันทยาหัตถ์ให้ปฏิบัติดังนี้ ยกมือขวาขึ้นมาอย่างรวดเร็วและแข็งแรง ฝ่ามือเหยียดตรงไปตามแนวลำแขนท่อนล่าง ปลายนิ้วชี้แตะขอบกระบังหมวก ในแนวหางคิ้วขวา นิ้วมือเหยียดตรงและเรียงชิดติดกัน ข้อมือไม่หัก เปิดฝ่ามือขึ้นประมาณสามสิบองศา ศอกขวาเปิด แนวแขนท่อนบนขนานกับพื้น ส่วนอื่นๆของร่างกาย ยังอยู่ในลักษณะท่าตรง เมื่อจะให้เลิกปฏิบัติ จะใช้คำบอกรวดโดยบอกว่า มือลง ให้ปฏิบัติดังนี้ ลดมือขวาลง มาอยู่ในลักษณะท่าตรง อย่างรวดเร็วและแข็งแรง แล้วนิ่ง
ตรงหน้าโอ้ยหัด มือลง
การถอดหมวก ท่าถอดหมวก ปฏิบัติเป็นสามขั้นตอน เมื่อได้ยินคำบอกว่าถอดหมวก ให้ปฏิบัติดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ยกแขนซ้ายท่อนล่างขึ้นมาข้างลำตัว ในลักษณะงอข้อศอก พร้อมพลิกหงายฝ่ามือขึ้น นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้นด้านบน ตั้งฉากกับฝ่ามือ แขนซ้ายท่อนล่างขนานกับพื้น และตั้งฉากกับลำตัว แขนซ้ายท่อนบนแนบชิดติดข้างลำตัว ข้อศอกเสมอแนวแผ่นหลัง การตรวจสอบว่า ข้อศอกเสมอแนวแผ่นหลังหรือไม่ ให้นำแขนขวาไขว้ไปด้านหลัง ให้หลังแขนแนบแผ่นหลัง แบมือเหยียดตรงให้เป็นแนวเดียวกับแขน ฝ่ามือจะสัมผัสกับศอกซ้ายพอดี ขณะที่ยกแขนซ้ายท่อนล่างขึ้นมาแล้ว ให้ยกมือขวา ขึ้นไปจับที่กระบังหมวก ใช้นิ้วทั้งสี่วางทาบบนกระบังหมวก นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านล่าง ศอกขวาเปิด แขนขวาท่อนบนยื่นไปทางขวา อยู่ในระนาบเดียวกับลำตัว ขนานกับพื้น ขั้นตอนที่สอง ใช้มือขวา ยกหมวกขึ้นจากศีรษะ โดยไม่ขยับศีรษะ แล้วนำหมวกวางครอบนิ้วหัวแม่มือซ้ายที่ตั้งรับอยู่ หันหน้าหมวก ไปทางด้านขวา ขอบหมวกด้านนอกวางอยู่บนแนวโคนนิ้วมือซ้าย ขอบหมวกด้านใน วางอยู่บนท้องแขนซ้าย และทรงหมวกไม่เอียง มือขวายังคงจับที่กระบังหมวกในลักษณะเดิม ข้อมือขวาไม่หัก ให้เป็นแนวเดียวกับแขนขวาท่อนล่าง และขนานกับพื้น กางศอก ขั้นตอนที่สาม ฟันมือขวาลงไปข้างขาขวา ให้อยู่ในลักษณะท่าตรง พร้อมกันนั้น ให้พับนิ้วมือซ้ายทั้งสี่ตั้งขึ้น กระชับกับหัวแม่มือด้านใน เพื่อประคองหมวกให้วางอยู่บนฝ่ามือและท่อนแขนได้อย่างมั่นคง แล้วนิ่ง ถอดหมวก อึบ อึบ ท่าสวมหมวก ปฏิบัติเป็นสามขั้นตอน เมื่อได้ยินคำบอกว่า สวมหมวก ให้ปฏิบัติดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ยกมือขวามาจับที่กระบังหมวก นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน วางทาบบนกระบังหมวก นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านล่าง ข้อมือไม่หัก อยู่ในแนวเดียวกับแขนขวาท่อนล่าง และขนานกับพื้น กางศอก นิ้วมือซ้ายทั้งสี่เหยียดลงแบ นิ้วยังคงเรียงชิดติดกัน ขั้นตอนที่สอง ใช้มือทั้งสองพลิกหมวกหงาย แล้วนำหมวกขึ้นสวมศีรษะ จากด้านหน้าไปด้านหลัง โดยไม่ก้มศีรษะลงมารับหมวก จัดทรงหมวกให้ตรง และให้ขอบกระบังหมวกด้านหน้า อยู่ในระดับสายตาเมื่อมองตรง นิ้วทั้งสี่ของทั้งสองมือ วางทาบไปบนกระบังหมวก ปลายนิ้วกลางชนกัน นิ้วหัวแม่มือทั้งสอง อยู่ด้านล่างของกระบังหมวก แขนท่อนบนทั้งสองข้างกางออก ขนานกับพื้น ขั้นตอนที่สาม ฟันมือทั้งสองลงมาข้างขา อยู่ในลักษณะท่าตรง แล้วนิ่ง สวมหมวก อึบ อึบ ถอดหมวก อึบ อึบ สวมหมวก อึบ อึบ การถวายบังคม ขั้นตอนการถวายบังคม การปฏิบัติเริ่มจากการถอดหมวก เมื่อถอดหมวกแล้ว จะสั่งแถวให้นั่ง การนั่ง ให้วาดเท้าซ้ายไปด้านหลังในทางตรง แล้วย่อตัวลงคุกเข่าซ้าย ชักเท้าขวาไปด้านหลัง สู่การนั่งคุกเข่า ตั้งฝ่าเท้า นั่งบนส้นเท้า น้ำหนักอยู่บนส้นเท้าทั้งสอง ลำตัวตั้งตรง อกผาย ชาย นั่งแยกเข่าได้เล็กน้อย หญิงนั่งเข่าชิด เมื่อผู้ควบคุมแถว บอกแถววางหมวก ให้หงายมือขวา มาจับข้างกระบังหมวกด้านใน นำไปวางไว้ข้างขาขวา ขอบกระบังหมวกเสมอเข่าขวา หันหน้าหมวกไปด้านหน้า แล้วคว่ำมือทั้งสอง บนหน้าขาเหนือเข่า ลำตัวตั้งตรง เมื่อผู้ควบคุมแถว บอกแถวประนมมือ ให้ยกมือขึ้นมาประนมระหว่างอก ปลายนิ้วตั้งขึ้นต่ำกว่าคางเล็กน้อย นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน หัวแม่มือฝ่ายชายอยู่ประมาณกระดุมเม็ดที่สองจากบน หัวแม่มือฝ่ายหญิง อยู่บริเวณรอยทับสาปก แขนแนบลำตัวไม่กางศอก เมื่อผู้ควบคุมแถว บอกแถวถวายบังคมครั้งที่หนึ่ง จะใช้คำว่า ถวายบังคม คำลบหนึ่ง ให้นับในใจจังหวะช้าๆ หนึ่ง สอง เมื่อนับสามให้ทอดมือที่ประนมลงเหยียดข้อมือ ให้อยู่ในแนวเดียวกับลำแขน ปลายมือต่ำเล็กน้อย แขนเหยียดตึง พร้อมค้อมตัวไปด้านหน้า จังหวะนี้ก้นจะยกพ้นปรีน่อง แล้ววาดมือขึ้นลักษณะครึ่งวงกลม สายตาจับจ้องที่หัวแม่มือ มือทั้งสองไม่แยกจากกัน นิ้วหัวแม่มือไม่กางออก เมื่อนับจังหวะเดิมจนครบแปด นิ้วหัวแม่มือจะขึ้นจรดหน้าผากเหนือหว่างคิ้ว แหงนหน้าขึ้นประมาณสี่สิบห้าองศา นั่งบนส้นเท้า เอนตัวไปด้านหลังพองาม เมื่อมือจดหน้าผากแล้ว นับในใจจังหวะช้า หนึ่ง สอง และเมื่อนับสามให้วาดมือที่ประนมที่หน้าผากลง ย้อนทิศทางกลับกับการวาดมือขึ้น พร้อมค้อมตัวลงตาม สายตาจับจ้องที่หัวแม่มือ เมื่อมือลงต่ำสุดแล้ว นำมือขึ้นแล้วยืดตัวขึ้น พร้อมยกปลายมือตั้งขึ้น กลับมาอยู่ในท่าประนมมือ จังหวะนี้นับในจังหวะเดิมให้ได้ถึงแปด เมื่อผู้ควบคุมบอกแถวถวายบังคมครั้งที่สอง จะใช้คำว่า ถวายบังคมคำลบสอง ให้ปฏิบัติเหมือนกับคำลบหนึ่ง และเมื่อผู้ควบคุมแถวบอกแถวถวายบังคมครั้งที่สาม จะใช้คำว่า คำรบสาม ให้ปฏิบัติเหมือนกับคำรบสอง เมื่อปฏิบัติครบทั้งสามครั้งแล้ว ผู้ควบคุมแถวจะบอกแถวลดมือลงโดยใช้คำว่ามือลง ให้ลดมือลง วางมือคว่ำบนหน้าขาเหนือเข่าทั้งสองข้าง จากนั้น ผู้ควบคุมแถว บอกแถวหยิบหมวก จะใช้คำว่าหยิบหมวก ใช้มือขวาคว่ำจับขอบหมวกด้านนอก นำมาวางบนฝ่ามือซ้าย ลักษณะเดียวกับท่าถอดหมวก จากนั้นผู้ควบคุมแถวจะบอกแถวให้ลุกขึ้นยืนโดยใช้คำว่า ลุก ให้ชักขาขวามาวางเสมอเข่าซ้าย ชันเข่าขวาขึ้น จากนั้น ลุกขึ้นยืนนำขาซ้ายมาชิดขาขวาในท่าตรง จากนั้น ผู้ควบคุมแถวจะบอกแถวสวมหมวกโดยใช้คำบอกว่า สวมหมวก ให้ยกมือขวามาจับที่กระบังหมวกด้านใน นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน วางทาบด้านบนกระบังหมวก นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านล่าง ข้อมือไม่หักและอยู่ในแนวเดียวกับแขนขวาท่อนล่าง และขนานกับพื้น กลางศอก เหยียดนิ้วมือซ้ายทั้งสี่ลงแบ นิ้วยังคงเรียงชิดติดกัน ใช้มือทั้งสองพลิกหงายหมวก พร้อมกับนำหมวกขึ้นสวมศีรษะ จากด้านหน้าไปด้านหลัง จัดทรงหมวกให้ตรง กระบังหมวกอยู่ในระดับสายตามองตรง นิ้วทั้งสี่ของทั้งสองมือทาบบนกระบังหมวก ปลายนิ้วกลางชนกัน นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ด้านล่างกระบังหมวก แขนท่อนบนทั้งสองข้างกางออก ขนานกับพื้น ฟันมือทั้งสอง ลงมาอยู่ในลักษณะท่าตรง
ถอดหมวก อึบ อึบ นั่ง วางหมวก ประนมมือ ถวายบังคมเคารพหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เคารพสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เคารพสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มือลง หยิบหมวก ลุก สวมหมวก อึ๊บ อึ๊บ ตรงหน้าว่าอย่าง มือลง
การหมอบกราบ ให้ปฏิบัติดังนี้ เมื่อผู้ควบคุมแถวสั่งนั่งลง โดยใช้คำบอกว่านั่ง กรณีผู้ที่อยู่ด้านซ้ายของพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อหันหน้าเข้า ให้ทรงกายลงนั่งพับเพียบด้านซ้าย นั่งบนสะโพกซ้าย เก็บปลายเท้า นำมือมากลุมประสาน โดยมือซ้ายหงาย มือขวาคว่ำทับกุมประสานกัน วางไว้บนตักด้านซ้าย กรณีอยู่ด้านขวาของพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อหันหน้าเข้า ให้ทรงกายลงนั่งพับเพียบด้านขวา นั่งบนสะโพกขวา เก็บปลายเท้า นำมือมากลุมประสาน โดยมือขวาหงาย มือซ้ายคว่ำทับ กุมประสานกัน วางไว้บนตักด้านขวา เมื่อผู้ควบคุมแถวสั่งประนมมือ โดยใช้คำบอกว่า ประนมมือ กรณีอยู่ด้านซ้ายของพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อหันหน้าเข้า ให้นำศอกซ้าย วางบนพื้นด้านนอกเข่าซ้าย วางแขนท่อนล่างลงราบกับพื้น นำศอกขวา วางบนพื้น ด้านในเข่าซ้าย วางแขนท่อนล่างลง หมอบลงให้ศอกและแขนท่อนล่างทั้งสองข้างถึงพื้นคล่อมเข่าซ้ายเพียงเข่าเดียว มือทั้งสองกลุ่มประสาน วางด้านสันมือลงบนพื้น เงยศีรษะ กรณีอยู่ด้านขวาของพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อหันหน้าเข้า ให้นำศอกขวาวางบนพื้นด้านนอกเข่าขวา วางแขนท่อนล่างลงราบกับพื้น นำศอกซ้ายวางบนพื้นด้านในเข่าขวา วางแขนท่อนล่างลง หมอบลงให้ศอก และแขนท่อนล่างทั้งสองข้างถึงพื้น คล่อมเข่าขวาเพียงเข่าเดียว มือทั้งสองกุมประสาน วางสันมือลงบนพื้น เงยศีรษะ เมื่อผู้ควบคุมแถว สั่งถวายบังคมครั้งที่หนึ่ง โดยใช้คำบอกว่า ถวายบังคมคำรบหนึ่ง ให้คลายมือที่กุมประสานออก เปลี่ยนเป็นประนมมือ พร้อมก้มศีรษะลงให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนม นิ้วมือเรียงชิด สันจมูก วางแนบบนหัวแม่มือ ค้างไว้เช่นนี้ จนจบการถวายบังคมในคำรบสาม ของข้าราชการ เมื่อผู้ควบคุมแถวสั่งลดมือลง โดยใช้คำบอกว่า มือลง ให้คลายมือจากการประนม เปลี่ยนมาเป็นการกุมประสานอีกครั้ง พร้อมเงยหน้า และทรงตัวนั่งในท่าพับเพียบตามเดิม มือที่กุมประสานวางบนตัก เมื่อผู้ควบคุมแถวสั่งลุกขึ้น โดยใช้คำบอกว่า ลุก ให้ทรงกายลุกขึ้นยืน
ประนมมือ ถวายบังคมเคารพหนึ่ง
เคารพสองเคารพสาม
มือลง ลุกตรงหน้าวันหัดมือลงตรงหน้าวันหัดมือลง
ตรงหน้า
วันหัดมือลงถอดหมวกอึบอึบนั่งวางหมวกประนมมือถวายบังคมเคารพหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเคารพสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเคารพสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมือลงหยิบหมวกลุก สวมหมวก อึบ อึบ ตรงหน้าไว้หัน มือลง